วปอรุ่น หกสิบหก เปิดศึกดวลแข่งฟุตบอล ครั้งแรก SML ห้า สานสัมพันธ์ทอฉันพี่น้องอย่างยั่งยืน
กิจกรรมในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ
พลเอก
การบริหารความมั่นคง
ทรงวิทย์หนุนภักดีมาให้กำลังใจและเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอล
สำหรับผู้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ให้ความกรุณาเป็นประธาน
วปอรุ่นที่
กีฬาฟุต ด้วยนักศึกษาหลักสูตร
หกสิบหก และเอส เอ็มแอล
การป้องกันราชอาณาจักร
รุ่นที่ห้า ที่สนามกองบัญชาการกองทัพไทย
รุ่นที่สำหรับผู้บริหาร ระดับสูง แข่งขันครั้งนี้ ด้วยนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก และนักศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ ห้า เห็นชอบร่วมกันในการจัดการแข่งขันฟุตบอลของทั้งสองหลักสูตร โดยการจัดการแข่งขันดังกล่าว นอกจากจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความรัก ความสามัคคี และส่งเสริมการออกกำลังกายของนักศึกษาทั้งสองหลักสูตรแล้ว นักศึกษาทั้งสองหลักสูตรยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในการช่วยเหลือสังคม เพื่อจัดหาทุนสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ และเพื่อสนับสนุนกิจกรรมอื่น ๆ ที่กองบัญชาการกองทัพไทยเห็นสมควร
นะครับในการช่วยดูแลพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติ โดยเฉพาะคนที่ยังด้อยโอกาสนะครับ ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้ก็ขอเปิดกิจกรรมอันดีณบัดนี้ครับ
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาท ขอกราบเรียนเชิญครับ และในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการผู้
ครับเก็บไว้หมดถอยหลังมานะครับ
เรื่องขยับมานิดหนึ่งนะครับ อ่าครับนับใหม่แล้วเอาหนึ่ง อ่าขอบคุณครับ สวัสดีพี่สมจิตครับ
ห่างหายกันมากี่สัปดาห์ครับพี่สมจิต โอ้โห วันนั้นเราถือว่าเป็นแมตช์ซ้อมนะครับ แต่แมตช์นี้เป็นแมตช์อันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ฟุตบอลประเพณีครั้งที่หนึ่งครับวปอหกหกวันนี้ดวลแข่งกับ SML ห้า เป็นรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนครับ ครับ ครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับ แล้วก็
ครับ
ดูโฟลที่อื่น
ใช่ครับ
ที่อื่นอาจจะมีหมอกสองทีมเตรียมตัวให้พร้อม กับความมันของทั้งสองทีม
จริงๆแล้วนอกเหนือจากการแข่งขัน
กีฬาพื้นบ้านกีฬาฮาเฮด้วย
อ่าแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์
แน่นอนครับมีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็กีฬาฮาเฮฮะ
ครั้งนี้ของจริง
โอ้ต้องบอกว่าขอบคุณการจัดการแข่งขันมากๆอย่างยอดเยี่ยมครับ
ครับ
ที่พักของเรานะดูป้ายโฆษณาเลยครับเก๊กนะครับสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรานะฮะ
ถือว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์
มี แล้วก็มีโจ้ไทยรัฐรวมไปถึง เอ็น บี ที
จะร่วมมือร่วมใจกันทำแบบนี้ตลอดไปตลอดหลักสูตรก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามรวมทั้ง จะเป็นกีฬา ลักษณะนี้แข่งขันกันทุกปีนะครับนอกจากนี้เรายังมีถ้วยรางวัลซึ่งเป็นถ้วยรางวัลที่ผู้ที่ชนะ
ตอนแรกลงครับ
และสลักชื่อด้วยว่าทีมไหนชนะซึ่งตรงนี้
วีตอนนี้นักกีฬาสัมผัสมือครับ
เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ต่อไปตลอดกาลนะครับเพราะว่าเราจะ
ครับ หนึ่งหกหกเก้า รวมไปถึงวัดใกล้ที่สุดก็ นี่ครับวัดชมประทานครับ เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้
ค่ะ SML ห้า พร้อมแล้วก็คิดว่าน่าจะสู้กับพี่วปอหกหกได้อย่างสมศักดิ์ศรีพี่และน้องค่ะ
อ่าครับนับใหม่นะเอาหนึ่ง อ่า
ตัวให้พร้อม กับความมันอาเฮด้วย
อ่าแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์
แน่เป็นคนเชียร์ลูก มาแล้วครับชุดนี้เป็นฝ่ายเลย ทีมก็ทอทีมค่อยแข่งกันอยู่ครับในช่วง ย้อยไปไม่ผ่านแบ็คของ SML ตัวขับเคลื่อนตัวเปิดตัวแอสซิสต์ พลเอกนักรบนี่ครับลูกนี้ไปเองไหมไปเองไหมเปิดทิ้งยาวๆกับตันทีมวิ่งมาแล้วด้วยความเร็วสูงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงและเยี่ยม
ครับเปิดด้าถ่วงถ่วงเท้าไปไกลวันนี้แล้วครับ
โอ้แต่ที่ว่าท่านเป็นผู้บริหารระดับสูง speed ได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะแต่ว่าฟุตบอลมันไปไวฮะ
ใจนี่ถึงโกเลยฮะ
แต่คนนี้ตัดภาพมาที่เบอร์สองยิงเลยครับกลางสนาม โอ้โห
ไปกันต่อครับปปอนะครับนำ
ลูกแรกครับ ลงสกอร์ของวปอลูกนี้โอ้เปิดตัดหลังแบ็คทันหรือไม่ทัน โอ้ทันตรงนี้ก็ฉีกบอลสวยครับปัดบอลได้ยอดเยี่ยม เบอร์สิบสองกองกลางเปิดให้เพื่อนนรกเปิดซ้ายอีกทีไปแล้วครับเบอร์สิบเก้าสับไปแล้วสับไปแล้วสับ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 ออกไปเลย
ไปแล้วครับไปแล้วเบอร์สิบเก้า หนึ่งครับ
อันนี้สองรอบแล้วนะฮะ นี่วิ่งฟรีไปสองรอบนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูรอบที่สี่
โอ้นี่ มาแรงเอาไว้
ใช่ครับ
อาจจะเข้าสู่รอบชิงก็ได้
ใช่ครับ
อ่า ลูกแรกแดนกลางเบอร์สิบเจ็ดพี่เก่งเปิดริมเส้นไปแล้วครับ มองหาเพื่อนล็อกมาล็อกก็เปิดข้ามแดนมาติดกองกลาง ของ SML เนี่ยครับนี่ครับจับล็อกหนึ่งล็อกสองโอ้โหช่วยกันดูสองรุมหนึ่ง
โอ้ไป
ยังเหนียวยังแน่นครับสำหรับแบ็คของ SML
กล้าเล่นนะครับแบ็คเมื่อสักครู่
อ่ะถือว่ากล้าเล่นนี่กล้าส่งให้ประตูด้วย
นะ
โยกย้อยๆมา กองหลังก็เก็บกินเลยเบอร์ยี่สิบเก้าโอ้โหสวยตรงนี้จับพลิกพลิกแล้วยิงโอ้โห เกี่ยวฮะ ที่ออฟมายืนตรง ลูกบอลคู่นี้คู่ วี ไอ พี ถือว่า วี ไอ พี สุดๆครับเข้าบอลไม่ วี ไอ พี ลูกยิงเข้าไปโอ้โห ลูกนี้ เลยครับที่บอกเลยว่า go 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 go
เราเราจับภาพไปทันเมื่อสักครู่นี้ใครยิง
ไร กองหน้าจับพลิกแล้วเท้าแล้วจบสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วกันครับ จากสิทธิ์ครับเอาละมาดูการที่ เอกโอ้โหลูกนี้สับขาหลอกแต่ไม่เปิดเปิดหักมาด้านนี้เปิดตรงกลางถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงโอ้ยลูกสับยิงเปิดโอ้โหยิงลูกนี้ แม่พลาด
ตอนนี้ครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านมีภารกิจต้องเดินทาง ไปทำภารกิจต่อ
กลุ่มของวปอเตะปั่นไซโก้มาแปดกองหลังสกัดยิงลูกนี้โอ้โหประตูเต็มซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหมซ้ำอีกทีโอ้ยเหลือจะเชื่อไม่เข้าลูกนี้ตัดภาพอยู่ที่พลเอกนักรบมองตรงลายมือตรงทิศบอกเพื่อนวิ่งขึ้นไปตัดมาตรงกลางโอ้ย สวยครับตรงนี้ไม่ผ่านแบ็ค สกอร์ไม่ได้โอ้ลูกนี้มาครับด้านหลัง โอ้ยอดเยี่ยม
วันนี้ก็ฝากถึงพี่ๆวปอครับว่าวันนี้น้องๆก็ เล่นเต็มที่ครับ ให้สมศักดิ์ศรีฟุตบอล พี่น้องนะครับ
สวยสวยไหมคะ
เราสวยกันตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะ เราสวยกันตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะ
ชุดกระเลอะกระลังมากค่ะ พอแปลงเสร็จเนี่ย เป็นหมู Angels
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองทำหน่อย
ฮะ ผ้าเด็ดไม่มีเลย
มี
อะไรนะ
เจ้าเรือมาเหรอจ๊ะ
อะไรนะ
เจ้าเรือมา
เพ
ราะฉันรออยู่อยู่อยู่นั่นค่ะดูทางนู้นเลยค่ะ ทั้งทีมเลยค่ะ
มันได้ไหมคะพี่
ก็ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ทุกท่านที่ช่วยเหลือแล้วก็ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ
อีกทีนะครับ
วันนี้ถือว่าหนักใจนะหนักใจแทนวปอ เพราะว่าวันนั้นอ่ะโอ้โหเตะกันแบบไม่ ไม่จริงวันนี้จริงมาเต็ม ทีมเอ่อ SML เนี่ยมาเต็มเลย
ร่วมบริจาคเพื่อจะช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงวัยภาคใต้
สัญญาณครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ เป็นท่าใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับการท่าเต้นท่านี้ แต่พอตัดภาพมาทางด้านของ SML ห้า โอ้โหครับสายแว้นกระจายครับด้านโน้น
ซ้ายมือของเรา
ตรงนี้ตรงนี้
ครับขออนุญาตนะฮะ คุณพ่อพีของวปอครับขออนุญาตสลับ เป็นลูกที่สองครับ
รุ่นที่สองไข่แล้วไงพี่
ครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ได้ SML ด้านนี้ครับ
ไม่เห็น
ครับ
ไข่
เห็นไข่ไหมครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นไข่ครับ ไม่เห็นไข่ครับ
ย่อไงผลลัพธ์ต้องย่อ
อ๋อ
ครับ อย่างเงี้ยครับ
ยากมัน
ต้องรัดหัวแน่นๆเนี่ย นายนายนายต้องมัดมัดให้แน่น มัดให้แน่นเลย มัดให้แน่น มันมันจะมีตัวตัว อ่า อย่างเงี้ยปุ๊บอ่าพอหล่นปุ๊บก็ต้องหยิบไปเริ่มเริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่
วิ่งมา
อ่า อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปคนที่สองอย่างเงี้ยครับ
อ่าลองดูฮะให้ทั้งสองทีมลอง
นั่นแหละครับอ่านั่นคนรับต้องย่อครับ
แยกกันดู จะเทยังไงเทได้ได้หรือ เอ อ่า แบบแบบ โอเค โอ้โหครับเอาละฮะถือว่าเข้าใจเกมแล้วเรียบร้อย
เอออ่ะไปนู่น
ครับวิ่งแล้วส่ง
เอียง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 
ตอนนี้ยังส่งพร้อมนะครับเออเออโอเค ได้เลย รอบเลยฮะ
ไหนดิ
อึ๊บอืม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 
คิดว่าซ้อมแล้วยากไหมครับ
ยากครับ
เอาละฮะพร้อมนะครับตอนนี้ขออนุญาตทีมงาน
ยากมากครับ เดี๋ยวจะต้องทำได้ครับต้องทำให้ได้ครับ
ดู ดูให้ประจำจุดเลยครับ
ครับ ฮะ
ต้องเห็นปากแก้วเนี่ยเราต้องมี
เห็น
เราจะเริ่มจากจุดนี้จุดแรกนะครับ
จมูกเราเนี่ยเป็นตัวบังคับ
อ๋อ
แต่เราต้องเห็นปากแก้วด้วย
เห็นปากแก้วนะ
เยี่ยมครับ
โอ้
เอาละตอนนี้ซ้อมแล้วถือว่าซ้อมยอดเยี่ยมมากดูว่าเอาจริงจะเป็นยังไงไปแล้วครับวิ่งไปแล้วปัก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 แล้วจับปุ๊บก้มก้มได้ไหมได้แล้ว เอาละฮะ พร้อมนะครับด้านหลังพร้อมนะครับท่านผู้ชมพร้อมนะครับ สื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะฮะภาพนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมาก ช่องเจ็ดช่อง พี พี เอส มาพร้อมหมดเลยเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว สัญญาณนกหวีดพร้อมแล้วไปมา ไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยวอ วอนำแล้ววอผู้หญิงนำไปแล้วหนึ่งมืออย่ามืออย่าเอาไปไปแล้วไปแล้วโอ้ยไม่น่าเชื่อเหลือจะเชื่อได้หรือไม่เอาไปคนสุดท้ายคนสุดท้ายจะได้หรือไม่เอาแบบจริงเอายังไงอยู่หรือไม่อยู่เอาเอาไปไปไปเร็ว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 เอาวิ่งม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 าเร็ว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  เข้าเส้นชัยไป
ขอเทียมหน่อยครับ
และผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งคือ และที่สาม SML สุภาพสตรี และที่สี่ยังไม่เข้าเส้นชัย โอ้ตอนซ้อมดีมากเลย โอ้ตอนซ้อมนี่สุดยอดจริง โอ้ครับตอนซ้อมหนึ่งนะครับของ วี ไอ พี ทั้งสองทีมครับ นี่นะครับที่เขาบอกว่า หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมฟุตบอลกันต่อ ระหว่าง วี ไอ พี เอส เอ็กซ์ แอล ห้า และวปอหกหก
อันนี้อันนี้ซ้อมยังครับ ซ้อมมายัง
เรามาสดๆค่ะ
ตอนนี้ให้กองเชียร์ลีดเดอร์ทั้งสองทีมได้ เรารอสัญญาณถ่ายทอดสดจากกรรมการนะฮะ ว่าครึ่งหลังจะเริ่มต้น เวลาไหน สกอร์
น่าสมบูรณ์นะครับนะครับก็ต้องขอบคุณทางกองทัพไทยที่ให้อำนวยให้ใช้สนามนะครับ อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกในการที่เราจะจัดแล้วก็พยายามจะให้มันเป็นประเพณีสืบทอดต่อๆไปรุ่นสู่รุ่นนะครับถือว่าเป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง สองหลักสูตรระหว่างวปอกับทาง SML ครับ วันนี้ก็ฝากถึงพี่ๆวปอครับว่าวันนี้น้องๆก็ เล่นเต็มที่ครับให้สมศักดิ์ศรีฟุตบอล พี่น้องนะครับ แน่นอนครับทีมทีม SML เราก็คาดหวังที่จะได้แชมป์ในปีนี้ก็จะพยายามสุดความสามารถครับ
ฟุตบอลยังอยู่ในกลางสนามครับ เป็นตัวผู้เล่นของห้า กองหน้าเบอร์สองเรา นี่นะค่อยๆเคลื่อนบอลครับนี่การเข้าใจบอลที่ดีฮะ ผู้รักษาประตูเตะโยงมากลางสนามครับโอ้ยมาแล้วครับเบอร์สิบเก้าของโอ้นี่ต้องบอกว่าเดียวครับแต่ว่าโดน
เพราะฉะนั้นตอนมอบถ้วยผมขออนุญาตนะครับขอมอบกับ ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ได้บุคคลนี้เราไม่มีชมรมฟุตบอลวันนี้ พี่ครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีใครรับ